มาแล้วค่ะ
พลอยอ้วนขึ้นป่ะเนี่ย
นิดนึงค่ะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
เป็นนักเขียนค่ะ
อ้าวเป็นนักเขียนก็ไส้แห้ง
เป็น content creator เหรอ ดี <laughs> แล้วตอนนี้หนูเขียนอยู่เจ้าไหนล่ะ
The Proper ค่ะ
แปลว่าก็ทำคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ดีนะ แต่วิดีโอ essay เรื่องคริปโตเนี่ยมันย้วยไปหน่อย ได้ยินว่าเขาเปิดพอดแคสต์ใหม่
แล้วมีแฟนหรือยัง
เป็นนักเขียนอะดีแล้ว ไม่ว่าอนาคต media มันจะเปลี่ยนไปยังไงนะ Storytelling เนี่ยมันก็สำคัญที่สุดอยู่ดี
โกเห็นเราชอบเขียนตั้งแต่เด็กนะทำตามความฝันตัวเองอ่ะดีละ
ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมันก็ดีหมดแหละ
ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะมันก็ดีหมดแหละ
เก่งมากค่ะโก
โอเคครับแปะ เดี๋ยวต่อไปแปะชวนคุยเรื่องหนังที่พลอยชอบนะครับ เออพลอย ได้ยินว่าสไปจอนเขา remaster หนังใหม่เหรอ
สไปโจนอะไรวะ
แต่พูดกับใครวะ
เอ้ยพลอย ได้ยินว่าสไปจอนเขา remaster หนังใหม่เหรอ
เราต้องยอมรับกันแล้วนะครับว่าช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยมันมีอยู่จริง และนับวันเนี่ยคนสองวัยยิ่งไม่เข้าใจกันมากขึ้น นี่เลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องสร้างและพัฒนาแอปชื่ออาวุโสแอปสำหรับผู้สูงอายุที่มีบริการ Premium Butler ให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด real time
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าขอกุญแจรถหน่อยไปเอาของ
สอนที่โชคดีนะ ได้ลูกชายลูกสาวในคนเดียวกันเลย โอ้ยไม่ต้องอายหรอกป้าเห็นนิ้วก้อยอะป้าก็รู้ตั้งแต่
อยากจะเข้าคณะอะไรอะ
วารสารธรรมศาสตร์ครับ
แล้วอย่างนี้ชุดนักศึกษาจะใส่กระโปรงหรือกางเกงอะ
เสื้อ นี่มันยุคไหนละ gender fluid อ่ะมันก็เรื่องปกติป่ะ ฟังโกนะ อยากทำอะไร อยากเป็นอะไร เป็นไปเลย ไม่ต้องสนใจเสียงรอบข้าง โกเอาใจช่วย
เก่งมากค่ะโก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโก
ต้องทักว่าอ้วน
แปะ แปะห้ามทักเรื่องน้ำหนักนะครับ ให้ชวนคุยเรื่องซีรีส์ที่จอยเขาชอบดู
แต่การทักเรื่องรูปร่างนี่มันเป็นการ break the ice ที่ง่ายที่สุดนะ
ไม่ได้ครับแปะ มันเป็นการ body shaming เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาครับ แปะ
ต้องทักว่าอ้วน
ไม่นะแปะ
ต้องทักว่าอ้วน
เลดโค้ดส่งสัญญาณไปที่โกเล็กที
ได้ค่ะ โกเล็ก
อดทนไว้เฮีย
แต่ก็ทำกันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
แต่สิ่งที่เขาทำกันมาตั้งนาน มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกเสมอไป
ไม่
คิดถึงตอนเป็นเด็กๆ เวลามีผู้ใหญ่มาทักเฮียก็ไม่ชอบไม่ใช่เหรอ สิ่งที่เราไม่ชอบก็อย่าไปทำกับคนอื่น มันมีแต่ผู้ใหญ่ห่วยๆเท่านั้นแหละที่ทำกัน แต่เฮียดีกว่านั้น
ไม่ฉันทนไม่ไหวแล้ว
ขอร้องล่ะ ให้มันจบที่พวกเรา
จอย แปะเห็นจอยแล้วเนี่ย แปะก็รู้สึกว่า จอยควรดูซีรีส์สตาร์ทอัพนะ เหมาะกับผู้ประกอบการวัยรุ่นแบบจอย
แปะก็ดูอะค่ะเนี่ยโห หนูติดมากเลยแปะ
เห็นไหมนะครับว่าอาวุโสจะทำให้คุณร่วมวงสนทนาได้อย่างแนบเนียน และไม่เผลอพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจวัยรุ่น นอกจากแอปอาวุโสแล้วเนี่ย ผมยังพัฒนาแอปอื่นๆด้วยนะครับ นี่คือแอป WhatsApp แอปรีวิววัดสำหรับสายบุญ หรือนี่ กิ๊กกับ community สำหรับผู้ที่ชอบรำไทเก๊ก และสุดท้าย Older แอปหาเพื่อนสูงวัย ใครที่ชอบเมาส์มอย ชอบออกไป hang out ก็กดโหลดแอปนี้มาใช้ได้เลย ทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ยอมให้คำว่าไม้ใกล้ฝั่งหรือวัยเกษียณมาทำให้ผมกลัวที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ถ้าใจมันได้ ไม่มีใครแก่เกินใช้เทคโนโลยี